สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำ
โดนัทบราวนี่กันค่ะ จะทำกินเองจะทำแจก หรือจะนำไปต่อยอดทำขายก็ดีนะคะ รายละเอียดส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ เนยชั่ง 150 กรัม ก่อนนำไปละลาย ผงโกโก้ 45 กรัม คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ นมสด 80 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 200 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู ร่อนลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปใส่ขวด เดี๋ยวเราไปทำโดนัทบราวนี่กันค่ะ หลังจากที่เราใส่ขวดไว้แล้วนะคะ จะพักแป้งไว้ 10-15 นาที หรือตอนวอร์มเครื่องก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเนยสำหรับทาเครื่องนะคะ ถ้าไม่ใช้เนยสามารถใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ อัลมอนด์สไลด์ที่จิ้มโดนัทนะคะ ยุ้ยจะใช้เป็นส้อมแล้วก็นำมาพับตรงกลางแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเขี้ยว 2 อันนะคะ เอาไว้เสียบโดนัทค่ะ เสียบปลั๊กวอร์มเครื่องนะคะ ถ้าความร้อนของเครื่องได้แล้วนะคะ ไฟเขียวจะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็สามารถทำโดนัทได้แล้วค่ะ เราจะทาเนยให้ทั่วพิมพ์ก่อนนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ นำอัลมอนด์สไลด์ของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลย กะปริมาณตามชอบนะคะ หรือจะใช้เป็นลูกเกดเป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้ค่ะ หยอดตัวบราวนี่ของเราลงไปได้เลยค่ะ เราจะหยอดแค่พอดีพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเวลาขนมของเราฟูขึ้น ขนมของเราก็จะเต็มสวยเลยค่ะ ถ้าไม่มีขวดบีบแบบนี้สามารถใช้ถุงแกงก็ได้ หรือจะใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 2 นาทีถึง 4 นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนด้วยนะคะ หรือจะคอยเปิดเช็คดูก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมไหม้ พอขนมของเราสุกแล้วนะคะ ก็ทำการจิ้มขนมของเราร่อนออกจากพิมพ์ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาพักบนตะแกรง โดนัทบราวนี่ของเรากลิ่นหอมมากๆ แถมชิ้นอวบๆแบบนี้น่ากินมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะที่ยุ้ยทำจะตรงกับช่วงงานกฐินพอดี เผื่อใครนึกไม่ออกว่าจะทำขนมอะไรไปแจกโรงทานดี ลองทำโดนัทบราวนี่ไปแจกก็ได้นะคะ ขนมของเราเวลาหยอดไปแล้ว ถ้าเราหยอดพอดีพิมพ์ ขนมของเราที่ฟูออกมาก็จะชิ้นใหญ่ค่ะ ถ้าเราหยอดขนมแค่ครึ่งพิมพ์ ขนมของเราก็จะชิ้นเล็กค่ะ ขนมของเราจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องทำโดนัทของเรานะคะ มีความลึกมากน้อยแค่ไหน แล้วก็การหยอดแป้งของเราด้วยค่ะ ส่วนเตาโดนัทที่ยุ้ยใช้นะคะ ของยี่ห้อไฟคิง พิมพ์ของเขาค่อนข้างที่จะลึกค่ะ เวลาเราหยอดแป้งโดนัทจิ๋วหรือโดนัทบราวนี่ ถ้าพอดีพิมพ์ขนมของเราก็จะฟูและชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น ลักษณะความลึกของพิมพ์ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าใครสนใจเครื่องทำโดนัทจิ๋วยี่ห้อไฟคิง เดี๋ยวยุ้ยจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะคะ โดนัทบราวนี่ของเรานะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 30 ชิ้นค่ะ ถ้าใครอยากทำปริมาณที่เยอะกว่านี้สามารถคูณสูตรได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โดนัทบราวนี่ของเราบอกเลยสูตรนี้รสชาติเข้มข้นมากๆ กินแล้วไม่ฝืดคอ ถ้าทิ้งไว้ข้ามวันนะคะ ขนมของเราจะมีความฉ่ำและมีความนุ่มขึ้นอีกค่ะ
ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย